สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ นี่มีเมนูใหม่มาแล้วนะครับผม บะหมี่ผัดปูอัดไข่กุ้งนะครับ โอ้โห นะฮะ ในสุดก็มานะครับ บะหมี่ถ้วยนะครับ ถ้วยจริงๆเว้ย อุ้ยไข่กุ้งล้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเลยดีกว่าครับ จัดไป เดี๋ยวนี้เรากินบะหมี่แบบแบบถ้วยเว้ย กินง่ายนะฮะ เปิดเลยนะครับ โอ้โห สาหร่ายครับ โอ้ดูไข่ คือไข่กุ้งเต็มเลยครับผม อ๋อแกะมาให้แล้วนะครับ อื้อ อืม อื้อหือหอมไข่กุ้งนะครับผม มีสาหร่ายด้วยนะครับ ค่อยๆเทลงไป อืม โอ้โห เดี๋ยวต้องคลุกเคล้ากันนะครับ ขอเวลาหน่อย แต่ไข่กุ้งให้มันจุกๆโอ้ดูเส้นดิ โอ้ย หอมแบบบะหมี่ผัดแบบขี้เมาเลยนะ อารมณ์เป็นตรงนั้นเลยนะครับ ไปคลุกเคล้าเข้าไป แต่ยอมรับว่าเนี่ยไข่กุ้งเต็มๆเห็นไหมครับเนี่ยมีแต่ไข่กุ้งเลยนะครับ สาหร่ายหอมๆนะ เขาบอกมีปูอัดมาด้วยนะจะเหมือนจะอยู่ เหมือนจะอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหม ค่อยๆเอาเขาขึ้นมานะครับบะหมี่ผัดปูอัดไข่กุ้ง ชัดเจนครับ มาม่าขี้เมานะครับ อารมณ์เหมือนมาม่าหอยลายครับ ไปทางนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไข่กุ้ง มีปูอัดและสาหร่ายก็มาม่าผัดครับ อืม ขี้เมาผัดขี้เมาเลย เป็นมาม่าผัดขี้เมาเลยนะครับ แต่ยอมรับว่าไข่ปลาเขาดีจริงๆ อร่อยนะครับ เอออร่อยนะไข่ปลากรุบกรอบ อืม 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 ดี ตัวใหญ่เหมือนมาม่าครับเลยนะครับ อืม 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 รสชาติเผ็ดอ่อนๆนะครับ แล้วก็ หวานเค็มนิดๆคือเข้ากันดีครับ ปูอัดก็อร่อยแต่ชอบไข่กุ้งนะมันกรุบกรอบ แพ็กเกจก็ดีครับ มีฝาปิดมาอย่างดีนะครับ สามารถนำถ้วยไปใช้ต่อได้นะครับ ใส่มาม่าได้เลย อืม เส้นบะหมี่ดีนะครับ เหนียวนุ่ม texture ของเขาเนี่ย รสชาติก็ดีครับ ปรุงมาดีเหมือนที่ผมบอกเลยแต่ว่า แบบ texture การเคี้ยวเนี่ย มันได้ไข่ปลา มันทำให้กรอบปลายลิ้นนะครับ กรุบกรับกรุบกรับเลยนะครับ ไข่กุ้ง นะครับ texture ไข่กุ้ง ผมพูดผิด ขอขออภัยครับ พูดผิดนะครับ ดี อร่อย กินดีนะครับ ก็เพิ่งเป็นเมนูที่มาใหม่ๆเลยครับ ผมเพิ่งเจอเลยเมื่อคืนเลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปตำกันได้นะครับ ทุกสาขา ไปครับผม บะหมี่ผัดปูอัดไข่กุ้งนะ ไข่กุ้งนะครับ ที่พูดไข่ปลาไปก็ขออภัยครับ อืมมี เดี๋ยวเยอะจริง <coughs>